เอาใจวัยรุ่นสายสปอร์ตราคาคุ้มๆต้องเป็นคันนี้เลย Mazda สอง สวยแค่ไหนไปดูกัน สวัสดีครับมาพบกับเซลฟิวเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน Mazda สอง ทรงสปอร์ตทรงซีดานคันนี้บอกเลยว่าสวยเดิมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมเป็น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect นะคันนี้รถสีเทาเข้มๆที่สวยเลยนะลูกค้าบอกเลยว่าใครได้ไปถูกใจแน่นอนนะครับคันนี้ได้โฉมแบบนี้เลยนะโคตรสวยอะนะครับใครกำลังมองหาอยู่นะครับรถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับลูกค้าสวยๆเลยนะครับนี่กระจังหน้าเป็นรูป Mazda โลโก้ Mazda นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟเลี้ยวเป็นตัวนะนี่นะครับไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีให้นะครับผม แอล อี ดี เลยนะครับไฟตัดหมอกเนาะล้อแม็กเดิมโรงงานนะลูกค้านะได้ยางใหม่เรียบร้อยแล้วนะสวยๆเลยลูกค้าไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างนะเป็น แอล อี ดี นะกุญแจ keyless นะลูกค้าอ่าฟิล์มติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพน้องก็คือสวยเดิมพร้อมใช้งานทั้งคันเลยนี่เซ็นเซอร์ถอยให้มี สี่ จุดนะลูกค้านะมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลัง Mazda สอง นะครับผมนี่ Sky Active ประมาณนี้นะครับไฟท้ายโฉบเฉี่ยวหล่อๆแบบนี้เลย รอบคันน้องก็คือสวยนะครับสีนี้คือสียอดนิยมเลยลูกค้าใครได้ไปไม่ต้องทำอะไรอะเอาไปใช้เลยจ่ายค่างวดหรือใครจะซื้อเงินสดมีราคาโปรให้ใครอยากได้ราคาโปรกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เดี๋ยวไปฟังท้ายคลิปกันเดี๋ยวพี่พาไปดูภายในห้องโดยสารว่ามีออปชั่นอะไรมาบ้างไปดูกัน มาอยู่ภายในตัวรถของ Mazda สอง คันนี้นะเดี๋ยวสตาร์ทให้เลยนะครับนี่ ก็คือแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะอ่าเดี๋ยวลดเสียงก่อนแป๊บหนึ่งนะลูกค้านะนี่ได้หน้าจอมาแบบนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าเครื่องเสียงของ Mazda สอง รุ่นนี้นะดังดีนะครับแอร์บงแอร์แบ็กมีให้เรียบร้อยนะครับเบาะผ้ากำมะหยี่นะเดิมโรงงานทั้งคันเลยคันนี้นะครับแอร์เย็นเนาะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับสามารถปรับ manual ได้ด้วยมีปุ่มสปอร์ตเวลาเร่งแซงให้มาได้อย่างดีเลยแล้วก็ตัวนี้เป็นเบรกมือแบบ manual เนาะตัวนี้ก็จะเป็นตัวปุ่มปรับเครื่องเสียงนะเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ตรงนี้เลยนะครับลูกค้าพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะมาพร้อมกับระบบ multifunction มีระบบ cruise control ให้ด้วยนะล็อกความเร็วให้นะครับลูกค้าคันนี้และเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลเนาะกระจกไฟฟ้ารอบคันออโต้ฝั่งคนขับกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะลูกค้าคันนี้ก็สามารถต่อบลูทูธฟังเพลง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ อะไรได้หมดไฟส่องภายในห้องโดยสารเนาะอันนี้ก็จะมีบ้านบังแดดกระจกนะครับส่องหน้าให้ด้วยประมาณนี้ลูกค้าเดี๋ยวพาไปดูผู้โดยสารด้านหลังนั่งสะดวกสบายแค่ไหน ผู้โดยสารด้านหลังเนาะ ก็เป็นรถสปอร์ต มันก็จะดูแคบกว่ารุ่นอื่น แต่ว่านั่งได้สะดวกสบายนะครับผมไม่แคบจนเกินไป คันนี้นะครับผมอ่าผมสูงร้อยประมาณร้อยเกือบร้อยแปดสิบนะ ก็คือก็เหลือๆนะครับ ก็โอเคอยู่นะลูกค้านะ มีคาร์ซีทมีอะไรใส่ให้ได้นะครับถ้าเผื่อมีลุงมีลูกเนาะนี่ที่ใส่เอกสารใส่ของนะครับ มีให้มาเนาะประมาณนี้เลยนะลูกค้าที่ช่องวางแก้ววางอะไรโอเคเลยนะครับสำหรับคันนี้เนาะก็คือตอบโจทย์มากๆนะครับ ใครกำลังมองหารถใช้งานนะครับ ผมเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสาม ประหยัดน้ำมันนะ แล้วก็ได้ปีใหม่ด้วยปี สองพันสิบแปด นะลูกค้านะ คันนี้ก็คือใช้งานยาวๆ ราคานี้ก็คือคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนผ่อน ห้าพัน บาทเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างหลักว่าเจ้า Mazda สอง คันนี้มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำมาไหมไปดูกัน มามาดูโครงสร้างหลักของ Mazda สอง นะครับผมนี่นะครับเม็ดอาร์คนะครับเดิมทุกจุดนะครับเสา A เสา B นะครับพาไปดูช้าๆเลยนะครับบอกเลยว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงนะว่าเราจะย้อมมงย้อมแมวนะครับผม ไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำแน่นอนนะครับผมนี่เสา B ก็เดิมๆนะครับผมมาดูนะครับด้านท้ายนะครับมีชนมาไหมด้านท้ายนะครับเม็ดอาร์คนะครับผมเก็บต่อนะครับเดิมๆเนาะนะครับฝั่งนี้ค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถดูผ่านคลิปนี้ได้เลยนะครับตัดสินใจได้เลยนะนี่ยางอะไรเนาะมีง่ายนะครับไม่มีน้ำท่วมน้ำท่วมแน่นอนนะครับแม่ลงแม่แรงมีให้ครบทุกอย่างนะลูกค้าเนาะอ่ามาดูฝั่งนี้บ้างนะครับเดิมๆนะครับผมเม็ดเดิมสวยคมกริบนะครับเดิมโรงงานประมาณนี้แหละนะครับลูกค้า นี่นะครับก็จะมีที่คีบของหุ่นยนต์เนาะ ทำสีทำอะไรเนาะของโรงงานเขานะครับเดิมๆนะครับเม็ดนะ อ่ะมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv นะครับเครื่อง หนึ่งจุดสาม นะลูกค้านะสี่สูบเนาะเป็นเครื่องเบนซินประหยัดน้ำมันแน่นอนนะอ่านี่ครับคานนงคานหน้าอะไรนะครับเดิมหมดทุกอย่างนะครับลูกค้าใช้งานยาวๆนะครับฝากระโปรงฝากระโปรงอะไรมอกอยู่ครบแบตเตอรี่แบตเตอรี่อะไรถ้ามันชำรุดเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะแต่ว่าคันนี้ลูกค้าดูแลมาแล้วเนาะอ่ะนี่ประมาณนี้เลยนะครับ ใครสนใจนะคันนี้เนาะ ฟิวแนะนำเลยนะครับเอาไปใช้งานนะคุ้มค่ามากนะราคานะคันนี้เอาโปรโมชั่นไปเลยสำหรับคลิปนี้เนาะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวเรื่องเงินดาวไม่ต้องพูดนะครับออกได้ทุกอาชีพแน่นอนนะถือบัตรประชาชนมาใบเดียวนะครับเช็คเครดิตรู้ผลภายใน สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นลูกค้าอ่าเอกสารอันอื่นเดี๋ยวเก็บเพิ่มเติมทีหลังเนาะถ้าเครดิตดีเครดิตผ่านแล้วเนาะใครสนใจจะซื้อเงินสดนะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ราคานี้เอาไปเลยเดี๋ยวโปรพิเศษให้ไม่มีบวกแวตผ่อน ห้าพัน บาทลูกค้าใครสนใจสามารถมาดูรถได้ที่ ดีออโต้ ยูสคาร์ นะครับติดกับสยาม Nissan อุบลเนาะเจ้าของเดียวกันก่อนออกไปเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คของเหลวให้ที่ศูนย์ Nissan เลยลูกค้าเนาะหรือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถแต่ถูกใจคันนี้ชอบสามารถจองผ่านออนไลน์ได้เลยก็มีบัญชีของบุคคลของเจ้านายหรือว่าจะโอนเข้าของอ่าบริษัทได้เลยนะครับผมก็มีไฟแนนซ์ส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับเซ็นถึงหน้าบ้าน ส่งรถถึงหน้าบ้านนะลูกค้านะ และใครมีรถเก่าสามารถมาตีเทิร์นเอาคันใหม่ได้ หรือใครอยากขายรถสามารถส่งรูปรถมาให้ผมได้เลยนะครับ หรือว่าส่งมาทางแฟนเพจได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ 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 เก้า สี่ แปด ศูนย์ สาม เซลฟิวนะ สามารถ add บ้านเขียว add ไลน์ได้เลยนะครับผม ใครสนใจเจ้าคันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นคันไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ จัดไปวัยรุ่น